สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจมั่งแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆก็แล้วกันแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนี่เห็นเราทุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของยุรนันท์คนตื่นทำ <laughs> แซมเบียนะจ๊ะเมื่อวานนี้นะไอ้ควายเขียวกรีนบัฟฟาโลนะจ๊ะก็เอาชนะเซสโกยูไนเต็ดไป 2-1 ตอนที่พรีเมียร์ลีกของแอฟริกาใต้มีหลวงเมื่อคืนนี้นะทางด้านของทีมที่มาจากพี่เขาทรายและพี่เขาคอนี้ TS Galaxy ก็ชนะสเตเลนบอชไป 2-0 นี่ร้อยจังหู้ลีกเอิงของเซเนคัน เซเนกัลนะจ๊ะเมื่อคืนนะคาซาสปอร์ตก็ถล่มเอาชนะอาร์สคัมเบเรเน่ไป 4-0 อ่ะมาดูไทยลีกบ้านเรานะจ๊ะเมื่อวานนี้นะเมืองทองยูไนเต็ดก็แพ้ยับเยินให้พีทีประจวบไป 1-4 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะก็พลาดท่าให้กับอุทัยธานีไป 1-2 ลำพูนวอริเออร์คาบ้านให้กับการท่าเรือไป 0-2 และปิดท้ายคู่สรพงษ์ คู่เอกของไทยลีกเมื่อคืนนะจ๊ะชลบุรี FC ก็แพ้คาบ้านนะให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดของมาซาทาดะอิชิไป1-2 จ้าทีนี้มาต่อกันที่อินเดียซูเปอร์คัพนายจ๋ายักษ์นาแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะนายจ๋าเมื่อคืนนะโมฮัมมิดานนะก็แพ้ให้กับมิเนวาปัญจาบไป 0-3 นายจ๋ายักษ์นาแล้วก็ยักษ์เอวบุนเดสลีกาเยอรมันนะโวฟส์บวกนะจ๊ะแพ้อีกแล้วคาบ้านในฮอฟเฟนไฮม์ไป 2-3 กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะเวโรนาแพ้อินเตอร์มิลานไป 1-2 นะจ๊ะฟิออเรนติน่าแพ้เลเช่ 0-1 นะแล้วก็โตริโนเสมอปีซ่า 2-2 ลาลิกาสเปนเมื่อคืนนะจ๊ะอาราเบสก็เฉือนชนะเอสปันยอลได้ 2-1 นะส่วนคู่ที่ดำอัดคลิปเนี่ยมันกำลังเตะอยู่ยังไม่จบเหลือประมาณ10 กว่านาทีบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินเนี่ยก็นำห่างเอลเช่ไป 3-1 จบแบบไหนดูหน้าจอนะจ๊ะทิ้งท้ายกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวาน 2 คู่สกอร์เดียวกันเลยคือ 3-1 เจ้าบ้านเอาชนะได้นั่นคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดผ่านนิวคาสเซิลสาริกาซาอุดีสบายๆนะจ๊ะอีกคู่คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้าก็เอาชนะบอร์นมัธนิ่มๆเช่นเดียวกันนะนั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้มาต่อกันที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มที่เรื่องราวของผู้พิพรีก่อนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะอภิมหามหามหน่อยจะไปโพสต์เรื่องการไม่รู้จะรู้เรื่องรู้สีจะรู้เป็นสีนัดจะรู้กลับชนะรู้สึกว่าจะได้รู้กลับมาดู ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดหลังจากเปิดแอนฟิลด์นะเอาชนะแอสตันวิลล่าไปสบายๆเลยนะ 2-0 เนี่ยอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเดอะเทรนเนอร์คนเก่งของพิพรีลิเวอร์พูลที่ก่อนเกมเนี่ยเป็นเต็ง2นะที่โดนปลดเด้งดึงออกจากเก้าอี้ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลแต่กลายเป็นว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกเลยพอใจมากหลังจากทีมเนี่ยนะเก็บ 3 แต้มแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ด้วยนั่นเองพวกเขาได้ 2 ประตูจากโมซาลายักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะแล้วก็อีกลูกมาจากไรอันเดอะนิวป็อกบากราเฟนแบกนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลแพ้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยติดกัน 4 เกม เพิ่งจะมาปลดล็อกได้นะในชัยชนะที่มีเหนือแอสตันวิลล่า 2-0 นั่นเองนะจ๊ะอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าเนอร์บอกเลยนะครับเนอร์กลับมาแล้ว สิ่งที่เนอร์อยากได้ก็คืออยากให้ทุกคนที่นี่นะครับเนอร์รู้สึกถึงความสำคัญของเกมนี้นะครับเนอร์บอกกับนักเตะและก็ฝากไปถึงแฟนๆด้วยนะครับตั้งแต่บอลแรกของวิลล่านะครับเนอร์ที่ชนเสานะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเกมก็เป็นของเรานะครับและนั่นแหละไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เรามีโอกาสจากการ press สูงและความผิดพลาดของผู้รักษาประตูเขาก็ทำให้เราออกนำได้นะครับเนอครึ่งหลังเนี่ยเราได้อีกประตูแล้วเก็บ clean sheet ได้นะครับทีมมันฟอร์มดีเหลือเกิน ผลลัพธ์มันก็เลยดีตามนะครับเนอและนั่นแหละครับเกมกลางสัปดาห์เจอกับมาดริดนะครับเดี๋ยวรอเช็คฟิตข้อเท้าของเรอันนิวป็อกบาอุ้ยนิวเจอราร์ดกราเฟนแบร์กก่อนนะครับเนอว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเนอแต่นั่นแหละครับ เนอบอกเลยนะครับเนอมีความสุขทุกครั้งเลยครับที่เห็นบังโมเล่นได้แบบนี้นะครับเขาแข็งแกร่งมากเก็บบอลได้นะครับช่วยทีมได้นั่นคือสิ่งที่เนออยากเห็นจากบังโมครับเนอ พ่อจ๋าแม่จ๋า นั่นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะจ๊ะก็ให้สัมภาษณ์หวานเจี๊ยบเลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยให้สัมภาษณ์ตู้ปัดตู้เป๊ะเหมือนคนตายใหม่เหมือนคนธาตุไฟแตกแต่พอทีมชนะก็กลับมาเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกเหมือนฤดูกาลก่อนนั่นเองจ้ะซึ่งเกมนี้ใครยังไม่ดูไปดูไฮไลท์ได้นะโดยเดอะมองเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์ตอบโต้เวนรูนี่นะจ๊ะหลังจากทีมของเขาเนี่ยเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ 2-0 นะโดยก่อนนั้นเนี่ยรูนี่ก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเป็นภาวะผู้นำจะทำทีมกลับมาได้หรือเปล่าเป็นกองหลังทั้งทีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะแล้วก็ไม่เชื่อมั่นว่าเป็นกองหลังที่สามารถจัดการได้เสียประตูเยอะแบบนี้ต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนที่เคยจำได้ไหมเจ๊ดำเซาซีฟังเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะเนาะฟานไดบอกแบบนี้เขาบอกว่า ได้ไม่เห็นได้ยินเลยแม่พี่เวนจะพูดอะไรแบบนั้น <laughs> ปีที่แล้วไม่เห็นพูดเลยนะพี่นะ <laughs> พูดตรงๆไม่ทำให้ได้รู้สึกอะไรเลยได้ไม่เจ็บปวดด้วยถ้าพูดถึงรูนี่เนี่ยนะแน่นอนละเขาเป็นนักเตะระดับตำแหลกเลยเฮ้ตำนานนั่นแหละนะเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ด้วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครต่อใครหลายหลายคนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งที่ได้จะพูดได้ก็มีแต่เรื่องราวดีๆกับเขาเท่านั้นแหละการแสดงความเห็นแบบนี้มันเป็นคำวิจารณ์ที่ดูขี้เกียจไปสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่คือความเห็นส่วนตัวของได้เช่นเดียวกันนะมันง่ายเหลือเกินกับการที่คุณจะตำหนินักเตะคนไหนก็ได้แต่เขาเองก็รู้อยู่แล้วฟุตบอลคือกีฬาประเภททีมทุกคนต้องช่วยกันผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปให้ได้ทีมปีที่แล้วเนี่ยผลงานดีไม่เห็นมีใครเคยพูดเรื่องนี้กับได้เลย <laughs> มันจะแค่นั้นแหละนักวิจารณ์ทั้งหลายเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองไปก็แล้วกันนะเขามีความเห็นของเขาได้ก็มีความเห็นของได้เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องราวที่ hard feeling หรือว่ารู้สึกไม่ดีต่อกันและกันเลยได้ไม่ได้เก็บมาคิดได้แค่ตอบโต้เอ้ยยั่วอันหลังเติมเพื่ออรรถรส <laughs> ก็ถือว่าแฟร์นะรูนี่ วิพากษ์วิจารณ์ฟานไดฟานไดก็วิพากษ์วิจารณ์กลับไปนะจ๊ะแต่ก็อย่างที่บอกแหละถ้าไม่เก็บมาคิดจริงๆเนี่ยจะไม่มีบทสัมภาษณ์แบบนี้นะแต่ว่าก็อยู่ในสมองเหมือนกันแหละฟีไดนะอ้าวทีนี้ไปดูเจ้าของสถิติที่ยิงประตูเดียวเมื่อวันก่อนนะอย่างโมซาลาห์ยักหน้ายักเอวแต่สถิติตามมาอีกเพียบเลยนะจ๊ะเจ๊ดำบรรยายอยู่เกมที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ชนะวิลล่าได้ 2-0 เนี่ยนะประตูที่เจ้าตัวแปด้วยขวาเข้าไปจากความผิดพลาดของเอมี่มาร์ติเนสเดอะยียวนกวนประสาทผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาที่จ่ายบอลพลาดให้เปาตอเรสแล้วมันล้นเข้าเท้าโมซาลาห์เนี่ยนะกลายเป็นประตูที่ 250 ให้กับโมซาลาห์ในทุกรายการให้กับพระลิเวอร์พูลนะจ๊ะและกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับที่ 3 ของสโมสรลิเวอร์พูลนะตามหลังอันดับ 2 โรเจอร์ฮันท์ที่ทำไว้ 285 ประตูเนาะและอันดับ 1 ตลอดกาลเนี่ยเป็นเพชฌฆาตหน้าติดหนวดอย่างเอียนกอด เอียนรัชนั่นเองนะจ๊ะ 346 ประตูนะโดยทั้งหมดเนี่ยนะโมซาลาห์ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไป 415 นัดยิงไป 250 ประตูจากทุกรายการโดยถ้าซอยมาเป็นแต่ละถ้วยเนี่ยนะพรีเมียร์ลีกเนี่ย188 ประตูจาก 298 นัดเอฟเอคัพ 6 ประตูจาก 12 นัดนะจ๊ะลีกคัพ 4 ประตูจาก 11 นัดแล้วก็ในเวทียุโรปทั้งยูโรปาลีกทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย51 ประตูจาก 87 นัดแล้วก็มีอีก1ประตูจากรายการอื่นนะจ๊ะก็ทำให้โมซาลาห์เนี่ยนะขึ้นมาทาบสถิติตลอดกาลของเวนวัสซ่าสุกรโลกันรูนี่ตำนานของแมนยูไนเต็ดนะที่มีส่วนร่วมกับประตูนะทั้งโกลแล้วก็แอสซิสต์เนี่ยมากที่สุดตลอดกาลให้กับสโมสรเดียวในเกมพรีเมียร์ลีกที่ 276 ประตูพวกแกลงเล่นน้อยกว่ารูนี่ 95 นัดนะโดยก่อนหน้านี้รูนี่ทำไว้เนี่ยคือ 393 นัดกับแมนยูไนเต็ด 183 ประตูกับ 93 แอสซิสต์แต่โมซาลาห์ล่าสุดอยู่ที่ 298 นัด 188 ประตูกับ 88 แอสซิสต์นั่นแปลว่าหลังจากนี้ทุกประตูทุกการแอสซิสต์ของโมซาลาห์จะทำให้เขาเป็นเจ้าของสถิติใหม่แต่เพียงผู้เดียวในการมีส่วนร่วมกับประตูให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกทีมเดียวมากที่สุดตลอดกาลนะจ๊ะโอ้โหยอดเยี่ยมมากนะสำหรับโมซาลาห์ยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวอ่ะไปต่อกันที่คนเคยรักอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนนะจ๊ะแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะในวัย 27 ปีเนี่ยเจ้าตัวน่าจะต้องเดินทางมาแอนฟิลด์อีกรอบหนึ่งนะเป็นครั้งแรกนับจากย้ายออกจากทีมไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาในการดวลกันกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสคืนวันอังคารนี้นะเจ้าตัวก็ยืนยันว่าความรักของเขาที่มีให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยต่อให้แฟนบอลจะโห่ฮาป่าฮิ้วใส่เขาในกลางสัปดาห์นี้ก็ตามนะโดยเทรนต์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับ Prime Video Sport แบบนี้เขาบอกว่าตอนที่ผลจับฉลากออกมานะฮะเทรนต์เองก็รู้อยู่แล้วล่ะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและนี่แหละฮะคือชะตาที่มันกำหนดเอาไว้แล้วนะฮะแน่นอนล่ะฮะลิเวอร์พูลยังเป็นทีมระดับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นะฮะไม่ว่าจะไปเยือนจะเล่นเกมเหย้าหรืออะไรก็แล้วแต่เทรนต์จะได้ลงสนามหรือเปล่าเนี่ยนะฮะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เทรนต์ยอมรับเลยฮะมันเป็นเกมที่ยากและเทรนต์ก็ตื่นเต้นมากๆนะฮะแต่ไม่ว่าเดอะค็อปจะต้อนรับเทรนต์ยังไงนะฮะก็เป็นเรื่องที่เทรนต์รับได้เพราะเป็นการตัดสินใจของแฟนๆนะฮะเพียงแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เทรนต์จะบอกก็คือเทรนต์รักสโมสรเสมอนะฮะเทรนต์ยังเป็นเดอะค็อปอยู่เสมอและขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราผ่านกันมานะฮะสิ่งเหล่านั้นอยู่ในใจหนูตลอดเวลาเลยฮะไม่ว่ายังไงก็ตามความรู้สึกของเทรนต์กับลิเวอร์พูลไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปเลยนะฮะความทรงจำดีๆมากมายเลยนะฮะอยู่ในใจในสมองในความคิดความรู้สึกของเทรนต์มาโดยตลอดและตลอดชีวิตด้วยนะฮะไม่ว่าจะได้รับการต้อนรับแบบไหนมันไม่มีทางเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเทรนต์ที่มีต่อลิเวอร์พูลไปเลยฮะโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะสำหรับน้องเทรนต์นะจ๊ะอ่ะรอดูด้วยกันว่าการต้อนรับของเดอะค็อปที่จะมอบให้กับเทรนต์ในคืนวันอังคารนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ดวลกับมาดริดจะ เป็นอย่างไรจะดำบอกเลยนะ สนั่นลั่นทุ่งแน่นอน <laughs> รอดูได้เลยอ่ะไปดูกันที่รูเบนอาโมริมนะจ๊ะเทรนเนอร์หน้าหนวดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างกันแล้วกัน หลังจากไม่สามารถเอาชนะ 4 นัดติดต่อกันได้ หลุดในเกมที่ 4 ที่ผ่านมานะจ๊ะเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 2-2 เนี่ยหลังจากชนะรวดมา 3 เกมในพรีเมียร์ลีกก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะบอกเลยว่าไม่ค่อยพอใจผลงานลูกทีมเท่าไหร่นะและเล่นนอกบ้านทีไรเนี่ยนะเหมือนเล่นคนละทีมเลยกับการเล่นในบ้านที่โรงละครแห่งความฝันโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะจ๊ะเจ้าตัวสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้ว่าผลงานของเราเนี่ยมันก็มีพลังงานที่มันหายไปนั่นละรู้สึกอยู่แล้วการเล่นด้วยความดุดันไม่พอเนี่ยนะแล้วก็พลังงานไม่ได้อยู่ในจุดสุดยอดอปิดจุดสูงสุดแบบนั้นนะมันเห็นชัดอยู่แล้วเรายิงประตูได้ตีเสมอก็จริงนะแต่ว่าเราควรชนะเกมเนี่ยเราเสียไป2คะแนนเนอะในช่วงท้ายๆนะขาดโชคอยู่การทำงานหนักเนี่ยมันสังคังอยู่แล้วละก็อยากให้ได้ผลลัพธ์เดียวกับการเล่นในบ้านในการเล่นเป็นทีมเยือนนะเรากำลังดีขึ้นทุกคนก็เห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกอยู่แล้วละว่าเราไม่สามารถชนะได้อย่างน้อยวันเนี้ยเราก็ไม่แพ้เหมือนก่อนหน้านี้นะวิธีการ pressing การกดดันในหลายจังหวะเราก็ทำได้ดีขึ้นเราทำได้ดีในเกมในบ้านอาทิตย์ก่อนนะเพราะฉะนั้นนะเราต้องทำแบบนั้นให้ได้ทุกเกม <laughs> นั่นคือรูเบน อโมริมก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ซึ่งจะดำเห็นด้วยนะยูไนเต็ดดีขึ้นเพราะอะไรถ้าเป็นก่อนนั้นเนี่ยมึงโดนนำเนี่ยจะโดนนำ1ลูก2ลูกจบเลย1ปีที่ผ่านมาในยุคของอโมริมเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วจนถึงพฤศจิกายนปีนี้ครบ1ปีเนี่ยเพิ่งจะมีเกม2เกมหลังนี่เอ้ยมันรู้สึกฮึดฮัดไว้รู้สึกแบบไม่แพ้ง่ายๆชนะเปล่าไม่รู้แต่กูไม่ทิ้งเกมไม่ได้ปล่อยบือไม่ได้แบบเดินเล่นหน่วยนาดนะมันก็อ่ะอยู่ในแดนที่ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆและดีขึ้นเรื่อยๆสัปดาห์ละ1นัดมึงช่วยดีขึ้นเถอะนะขอร้องเลยนะทีนี้มันก็มีสถิติของรูเบนอาโมริมนะจ๊ะกุนซือหน้าหนวดของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะที่คุมทีมครบ1ปีเต็มที่แล้วเนี่ยนะก็กลายเป็นว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ย win rate เอาชนะได้แค่ 32% เท่านั้นเองและชัยชนะโดยรวมเนี่ยอยู่ที่แค่ 41% เท่านั้นเลยนะจ๊ะโดยรูเบนอาโมริมเนี่ยนะคุมยูไนเต็ดครบ1ปีในวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานะจ๊ะแล้วก็เบ็ดเสร็จหลงจ้งเนี่ยนะเจ้าตัวทำงานมาทั้งหมด53นัดชนะ22นะจ๊ะเสมอ10และแพ้ไป21เกมในทุกรายการเนี่ยนะคิดเป็น win rate percentage อยู่ที่ 41.51% แต่ถ้านับแยกเฉพาะในพรีเมียร์ลีกหนักเหมือนกันนะ37เกมชนะแค่12เสมอไป8และแพ้ไปถึง17นัดนะจ๊ะ win rate percentage อยู่ที่แค่ 32.43% เท่านั้นเองนะเพราะนั้นเนี่ยก็ยังต้องยกระดับกันต่อไปสำหรับผลงานของเทรนเนอร์หน้าหนวดนะหรือว่าริมติดตั้งของจาเมงซัมเมอร์ฮิลเขานะเพียงว่าก็ต้องยอมรับตรงๆฤดูกาลนี้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาตุลาคมเนี่ยผลงานกระเตื้องขึ้นชัดเจนนะจ๊ะสำหรับรูเบนอาโมริมนะอ่ะไปดูเรื่องของเบนยามินเชสโกกันบ้างนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติสโลวีเนียเนี่ยนะล่าสุดในวัย 22 ปีเนี่ยก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ในการย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็โดนตำนานกองหลังของแมนยูไนเต็ดหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลวิพากษ์วิจารณ์เลยว่าแปลกๆนะและดูไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่นะจ๊ะโดยในเกมที่เชสโกลงเล่นให้กับยูไนเต็ดเสมอฟอเรสต์ 2-2 เนี่ยเจ้าตัวก็พอมีโอกาสอยู่บ้างแต่ก็ยิงออกไปบ้างจับบอลลั่นบ้างกระเด้งกระดอนบ้าง 11 นัดในทุกรายการให้กับยูไนเต็ดยิงไปแค่ 2 ประตูเท่านั้นต่างจากแบรนด์เนโบโมที่มี Impact Challenger Thunderdome ให้กับทีมทันทีรวมไปถึงมาตุสกุนยาที่ก็ช่วยเล่นเกมรับได้แล้วก็ดูดุดันในเวลาลงสนามนะจ๊ะซึ่งอันเนี้ยทำให้แกรี่เนวิลให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้กับ NBC Sport ก็บอกว่าเนว่าเนยังไม่อยากจะตัดสินน้องมันนะมันไม่มีข้อสรุปไวๆนี้หรอกแต่ถ้าพูดตรงๆเนี่ยน้องเช สเนี่ยนะแม่งยังดูห่างไกลกับนักเตะคนอื่นที่ยูไนเต็ดซื้อมาอย่างคุนย่าและเอมเบอร์โมนะการเล่นของน้องเชสเนี่ยมันดูแปลกๆเขามีโอกาสดีๆอยู่ 2-3 หนนะแต่ว่าบอลก็ลอยข้ามหัวไปบ้างจับบอลกระเด้งกระดอนไปบ้างเพราะนั้นนะจังหวะการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่และค่าตัวคุณเนี่ย70 กว่าล้านปอนด์แบบนี้นะโอเคละหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยน้องมันยังเด็กนะมีศักยรูปเฮ้ศักยภาพสูงก็จริงแล้วก็เพิ่งจะเริ่มปรับตัวได้กับบอลอังกฤษแต่ก็อยากจะเห็นอะไรมากกว่านี้ไหมล่ะ70 กว่าล้านปอนด์อะนะโอ้โหก็ถือว่าให้สัมภาษณ์แอบกดดันเบนจามินเชสโกอีกเช่นเคยสำหรับแกรี่เนวิลซึ่งส่วนตัวยะดำบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะอะไรการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นของเชสโกจากลีกหนึ่งมาสู่ลีกหนึ่งเนี่ยและเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมเปลี่ยนตัวรุกคู่กันด้วยและเข้ามาในระบบหลัง 3 ระบบที่มันจะต้อง pressing อะไรก็แล้วแต่ที่มันมี detail เยอะเหลือเกินของรูเบนอโมริมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะนั้นเอาให้กำลังใจกันต่อไปแล้วกันเพียงแต่ว่า 11 นัดในธุรการยิงได้ 2 ประตูในฐานะกองหน้าตัวเป้ามันก็น้อยไปตามที่เนวิลเขาว่านั่นแหละนะจ๊ะไปต่อกันที่ทีมจ่าฝูงนะอย่างไอ้ปืนใหญ่แฟร์เพลย์อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้ากูซือมาดเข้มกันบ้างล่าสุดเนี่ยชนะเบรลี่สบายๆเลย 2-0 นะแต่มันก็มีจุดที่แฟนอาร์เซนอลเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคนั่นคืออาการบาดเจ็บของผู้เล่นอย่างวิกตอร์เยอเคเรสนะจ๊ะและคนก็คือมาตินซูรินแมนตีเฮ้ซูบิเมนดี้นะจ๊ะกองกลางทีมชาติสเปนของอาร์เซนอลนั่นเองโดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยนะก็อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ว่าเปลี่ยนออกไม่ใช่เรื่องแท็กติกเลยเจ็บทั้งคู่แต่ว่าหวังว่าจะไม่เจ็บหนักนะจ๊ะพี่ต้าบอกไปด้วยว่าต้าว่าน้องเยอเนี่ยนะรู้สึกตึงกล้ามเนื้อเล็กน้อยแหละนะแล้วก็เป็นปัญหากล้ามเนื้อเพราะนั้นดูแล้วไม่น่าจะหนักหน่วงอะไรส่วน น้องซูเนี่ยนะก็ขอเปลี่ยนตัวออกเองเลยเพราะเขารู้สึกว่าเขามีการบาดเจ็บรบกวนนะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะประเมินและสแกนอย่างชัดเจนนะเพราะว่ายังมี 2 นัดรอเราอยู่นะในการเจอสลาเวปาร์ครวมไปถึงการเยือนซันเดอร์แลนด์ในวันเสาร์กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะตามนี้เดี๋ยวรอดูซึ่งดูแล้วถ้าเกิดจะให้ปลอดภัยนะเกมกับสลาเวปาร์คเนี่ยไม่ต้องเล่นเก็บตัวไว้เล่นกับซันเดอร์แลนด์ในเกมเยือนวันเสาร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะแล้วก็เก็บชัยชนะเพื่อจะเบรกทีมชาติแบบสวยๆสำหรับอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูจังหวะหนึ่งที่จะดำมองว่ายังไงแม่งก็ต้องเป็นใบแดงแต่แม่งไม่แดงเว้ยจังหวะเข้าบอลของโรดริโกเบนตันคูนะจ๊ะกองกลางทีมชาติอุรุกวัยของพรรคพลังประชากุ๊กกุ๊กไก่ทันดัมสเปอร์เนี่ยนะที่ไปวางใส่บริเวณนักแข้งเลยของริสเลืองศักดิ์ ริสเจมส์กัปตันทีมของเชลซีฐานอากาศขาดรักแชมป์โลกเนี่ยนะจ๊ะแต่ไม่เป็นใบแดงผู้ตัดสินในเกมวันนั้นจาเรตยิเลตแจกแค่ใบเหลืองนะ VAR ก็ไม่ได้ท้วงติงเข้ามาทำให้พรีเมียร์ลีกแมตช์เซ็นเตอร์เนี่ยก็เผยแพร่คำอธิบายแถลงการสั้นๆบนโซเชียลมีเดียว่าเบนทันคูเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าเป็นการเข้าบอลที่ประมาทเลินเล่อแล้วก็ซุ่มซ่ามไปเองนะจ๊ะโดยแถลงการเนี่ยโพสต์แบบนี้บอกว่าผู้ตัดสินให้เบนทันคูรับใบเหลืองและ VAR ก็ตรวจสอบพร้อมทั้งยืนยันแล้วว่าการเข้าปะทะครั้งนี้เนี่ยนะระบุไปเลยว่าเป็นการปะทะโดยประมาทเลินเล่อไม่ใช่เป็นการเล่นผิดกติกาที่รุนแรงนั่นเองนะจ๊ะเอาตามนี้นะแต่ดูจากภาพช้าหรือจังหวะในเกมที่ทำว่าลูกเนี้ยยังไงมันก็ต้องแดงว่ะเช่นเดียวกันในเกมเดียวกันเอนโซเฟร์นันเดสก็ไปวางใส่ผู้เล่นของสเปอร์จังหวะนั้นจะได้มองว่าโอกาสใบแดงก็มีสูงแต่อย่างว่าเนาะผู้ตัดสินให้เหลือง VAR ไม่ได้ท้วงมาก็ต้องว่าไปตามนั้นนะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปดูหนึ่งคนนะที่ตกอยู่ใน ที่นั่งลำบากไอ้เรื่องผลงานก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องที่จะจัดการทีมหรือว่าควบคุมความประพฤติของผู้เล่นของตัวเองเนี่ยโอ้โหจะดำเห็นคลิปแล้วแบบนะแอบสงสารโทมัสแฟรงค์เดอะตุ้งติ้งเลยนะจ๊ะเฮดโค้ชของพรรคพลังประชากุ๊กกุ๊กไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะในเกมที่แพ้ให้กับเชลซีไปเนี่ย0-1เนี่ยนะก็ถือว่าเจ้าตัวเนี่ยยอมรับเลยว่าความ หงุดหงิดจิตหงุดเงี้ยวของผู้เล่นอย่างเชสสเปนแล้วก็มิกกี้เดอะแฟลชฟานเดอร์เฟนเนี่ยนะเขาเข้าใจเป็นอย่างดีแต่เจ๊ดำไม่เข้าใจว่ะแม่งทำตัวไม่น่ารักเลยนะทั้งเชสสเปนแล้วก็ฟานเดอร์เฟนซึ่งเป็น2นักเตะที่ดำชอบนะแต่มันไปออกอาการแอคอาร์ตอาการหงุดหงิดจบเกมผู้จัดการทีมเดินไปหาจะคุยจะจับมือจะอะไรแม่งเดินแบบแล้วก็เดินผ่านไม่สนใจฟานเดอร์เฟนนี่หนักเลยนะไม่มองหน้าโทมัสแฟรงค์ด้วยเชสสเปนทำท่าแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ดำรับไม่ได้นะส่วนตัวนะโทมัสแฟรงค์ให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะโทว่านักเตะรู้สึกหงุดหงิดแหละโทรู้ดีว่าพวกเขาว่าอยากทำผลงานที่ดีใช่ไหมอยากชนะใช่ไหมโทเข้าใจเรื่องนี้แหละแต่ว่าเราก็น่าจะรักษามาตรฐานได้ทั้งสองครึ่งกันแหละนะแล้วรวมไปถึงช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีของเกมอ่ะนั่นแหละเหตุผลมีแค่นี้แหละที่โทเดินไปหานักเตะและไปหาแฟนๆเอาเป็นว่านะโทพูดสั้นๆมันดีกว่านี้เยอะเลยเวลาที่เราชนะอะนะเอาปัญหาเล็กๆน้อยๆแบบนี้กับน้องเจดแล้วก็น้องมิกกี้เนี่ยนะเอาล่ะนะเขาก็พยายามทำทุกทางที่จะทำได้แหละทุกคนหงุดหงิดเราก็รับมือกับสิ่งต่างๆไม่เหมือนกันนะถ้าให้โทรพูดเหรอคิดว่าคงไม่เป็นปัญหาหรอกก็ไม่รู้ว่าพูดจริงพูดเล่นหรือจะไปลงโทษกันหลังเกมหรือว่าจะมีการขอโทษขอโพยกันหรือเปล่าไว้จะดำตามข่าวให้ฟังแต่ถามแฟนสเปอร์หน่อยรู้สึกยังไงแต่จะดำมองนะถ้าเป็นจะดำนะ drop เลยไม่ต้องเล่นแล้วก็ต้องพูดคุยปรับเงินหรืออะไรก็ว่าไปนะให้มันแบบรู้ว่าใครเป็นเจ้านายใครเป็นบอสแล้วถ้าเกิดยังดื้อดึงดื้อด้านอยู่เลยนะไม่ต้องลงนะไม่ต้องมีชื่อเล่นเลยแล้วก็ทำให้รู้ด้วยว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นที่รับไม่ได้สำหรับหน้าที่นักกีฬาอาชีพนักฟุตบอลอาชีพที่มอบให้กับโค้ชหรือว่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนแบบนี้อันนี้ไม่น่ารักนะจ๊ะทั้งเชสเปนแล้วก็มิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะอ่ะไปดูหนึ่งคนที่ไม่ย้ายทีมนะจ๊ะแต่ทำให้ทีมเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่นั่นคือมาร์คเกย์นะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษกัปตันทีมของคริสตัลพาเลซนะจ๊ะล่าสุดสตีฟแพริชเจ้าของทีมและประธานสโมสรพาเลซเนี่ยก็ยืนยันเลยว่าการล้มดีลของเกย์ที่จะย้ายไปลิเวอร์พูลในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์เนี่ยเป็นการตัดสินใจถูกต้องแล้วเพราะว่าโครงสร้างสโมสรไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะจ๊ะโดยค่าตัวที่เกย์จะมอบให้กับพาเลซเนี่ยที่เงินลิเวอร์พูลจ่ายเนี่ย35 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายพาเลซบอกไม่เอาเว้ยยอมเสียฟรีในซัมเมอร์ที่จะมาถึงนะจ๊ะสตีฟแพริชให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า แพ้ว่าการทำลายโครงสร้างของทีมเนี่ยนะมันไม่เหมาะไม่ควรเลยแล้วการที่เราเก็บน้องเกย์ไว้เนี่ยนะมันทำให้ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะถ้าปล่อยไปเนี่ยเราเสี่ยงตกชั้นเลยนะช่องว่างในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแคบมากไมเคิลโอลิเซ่ก็ย้ายไปแล้วนะเอเบรชิเอเซ่ก็ย้ายไปแล้วนะวินฟริดซาฮาก็เคยย้ายไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยเราโอเคกับสิ่งนั้นแต่กับเกอีเนี่ยนะมันเหมือนการทำลายโครงสร้างสโมสรเราเลยไม่ยอมปล่อยให้เขาย้ายทีมโอ้โหก็ถือว่าพูดชัดเจนนะว่านี่คือนักเตะคนสังคังของทีมเลยเพียงแต่ว่ามกราคมนี้นะที่เราจะมาถึงเนี่ยเกอีก็สามารถเจรจากับทีมอื่นเนี่ยฟรีๆได้เลยแล้วย้ายแบบไม่มีค่าตัวในช่วงจบฤดูกาลนะจ๊ะก็แลกกันไป 35 ล้านปอนด์กับการที่ไม่ต้องหนีตกชั้นก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกของสตีฟแพริชก็เป็นได้นะจ๊ะไปดูกันที่โค้ชเด้งนะจ๊ะคู่แข่งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนะวิกตอร์เปเรรานะจ๊ะไปเรียบร้อยนะกุนซือของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สนะจ๊ะ10 นัดในลีกไม่ชนะใครเลยนะโอ้โหเสมอ 2 แพ้ไป 8 นะจ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยนะเจ้าตัวได้รับสัญญาใหม่ในเดือนกันยายน 3 ปีนะแล้วก็ ประธานสโมสรบอร์ดบริหารวูฟก็บอกว่าให้เวลาอยู่แล้วค่อยๆทำไปปรากฏว่าผลการแข่งขันไม่เป็นดั่งใจนะจ๊ะก็โดนเด้งดึงออกไปเรียบร้อยนะมีแค่2แต้มนะและยังไม่ชนะใครในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยแล้วกลายเป็นโค้ชคนที่4ที่โดนเด้งดึงออกจากตำแหน่งต่อจากแกรมพอตเตอร์ของเวสต์แฮมเนาะนูโน่เดอะกุนิซันโตของฟอเรสต์แล้วก็แอนช์ปอเตโคกลูของฟอเรสต์นั่นเองนะจ๊ะไปดูกันที่เด็กยะลาอย่างลามีนยามาลกันบ้างแล้วกันนะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้โอ้โหกุ๊กกิ๊กวัยหวานซ้ำยังอาโนเนะนะจ๊ะกับนิกกี้นิโคเนี่ยนะแรปเปอร์สาวชาวอาร์เจนไตน์นะก็ล่าสุดให้สัมภาษณ์ว่าแยกทางกันเรียบร้อยลามีนเนี่ยนะขึ้นทางด่วนดินแดงส่วนนิกกี้นิโคเนี่ยก็แยกไปทางพระรามเก้าเฮ้ยคนละแยกทางแล้วลามีนบอกแบบนี้นะกับชาบีโอยอสนะเขาให้สัมภาษณ์ในรายการเขาบอกว่าน้องบ้าบอกเลยว่าพวกเราไม่อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะก็ไม่เกี่ยวเลยเรื่องนอกจงนอกใจไม่มีอยากตั้งเท่านั้นนะก็เรื่องอื่นนะไม่เกี่ยวกับเราไม่มีเลยว่าเรื่องนอกใจเรื่องมือที่สามไม่มีเลยไม่มีคบซ้อนอย่างไรเราก็แยกทางกันเนี่ยนั่นเองนะพี่บ้าวนั่นคือลามีนยามาลเด็กยะลาเขาบอกแบบนี้นะจ๊ะซึ่งช่วงหลังเนี่ยนะเขาบอกว่ายามาลเนี่ยติดเที่ยวนะเอาติดเกียร์ใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็เจอสาวๆมารุมล้อมเดินทางไปเที่ยวที่อิตาลีก็ไม่มีนิกกี้นิโคไปด้วยแล้วกลายเป็นว่าไปไปมามาตอนนี้เคลียร์ชัดแล้วว่าแยกย้ายสลายโตเลิกกันแล้วค่ะ อ่ะไปดูกันที่สตีเวนเจอราร์ดนะจ๊ะกองกลางระดับตำนานไดนาโมของพิพรีลิเวอร์พูลนะล่าสุดเนี่ยนะก็ปฏิเสธงานคุมทีมเรนเจอร์สทีมเก่าของเขาเนี่ยนะที่เคยคุมตอนนั้นในปี 2018 ถึง 2021 แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport ว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยคือมันกระชั้นชิดเกินไปแล้วเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่างานของตัวเองนั่นเองในช่วงหลังนะโดยเจอราร์ดให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจากเกือบรับตำแหน่งต่อจากรัสเซลมาตินแต่สุดท้ายก็ say no กับเรนเจอร์สไปเขาบอกว่า ในส่วนของเรนเจอร์ใกล้เคียงมากเลย รู้สึกเลยว่าบางทีการเจรจามันรีบไปหน่อยนะเจิดบอกเลย เราคุยกันน่ะดีมากเลยกับเจ้าของทีมนะเพียงแต่ว่าครอบครัวของเจิดอะอยู่ที่บาเรนนะมีเรื่องคิดเยอะเลยอะบางเรื่องเจิดมองเลยว่าความท้าทายมันมีก็จริงแต่มันสำคัญขนาดนั้นหรือเปล่านะ เจิดก็เลยบอกว่าเจิดเลือกครอบครัวของเจิดก็แล้วกันน่าเสียดายอะนะแต่ว่านั่นแหละทุกอย่างมันผ่านไปแล้วตอนนี้พวกเขามีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะ ไม่ว่ายังไงแล้วแต่เจิดกับเรนเจอร์ก็ยังคงมีสาย 2008 เฮ้สายสัมพันธ์อยู่ดีนั่นแหละโอ้ อันนั้นคือสตีเวนเจอราร์ดนะจ๊ะก็ยืนยันชัดเจนว่าเกือบจะตกลงปลงใจกับเรนเจอร์สแล้วแต่พูดคุยกับครอบครัวแล้วก็เลยเลือกครอบครัวมาก่อนนะจ๊ะปิดท้ายที่นักเตะแค้นฝังหุ่นนะอย่างเกรียนโอมาริโอบาโลเตลลี่นะจ๊ะเจ้าตัวในวัย35 ปีเนี่ยอยู่กับเจนัวเมื่อซีซั่นก่อนนะแล้วก็ย้ายมาก่อนที่ปาติกเวรากุนซือที่โดนเด้งดึงจากเจนัวจะเข้ามารับงานกลายว่าทำไปทำมาเนี่ยนะปาติกเวราก็ drop มาริโอบาโลเตลลี่เลยนะแล้วก็สมัยอยู่ทีมเดียวกันที่นีสก็เคย drop กันอยู่แล้วนะก็พอล่าสุดปาติกเวราโดนเด้งออกจากเจนัวเนี่ยจ้ะ ไม่ชนะใครเลยตลอด 9 นัดในเซเรียอาล่าสุดเนี่ยก็กลายเป็นมาริโอบาโลเตลลี่โพสต์ออกมาเนี่ยชัดเจนเลยมันเอาคืนไอ้ตัวนี้มันเกลียนอยู่แล้วบาโลเตลลี่โพสต์ใน IG ของตัวเองนะเขาบอกว่ากรรมตามทันแล้วล่ะนะเพราะอะไรอ่ะพระเจ้าท่านเห็นทุกอย่างอยู่แล้วแล้วพระเจ้าก็จัดการทุกอย่างได้เจนัวเนี่ยต้องกลับมาโฟกัสกับคนที่รักสโมสรจริงๆรักแฟนบอลรักตาสโมสรและกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะงานที่ยอดเยี่ยมของอัลเบโตจิราดิโนแล้วก็ซังกริโลเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าไปหรอกแต่ว่าไอ้คนที่มาทีหลังเนี่ยมันเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวเห็นแก่ตัวแล้วมันไม่ซื่อสัตย์ด้วยนะด้วยความเคารพเลยเพราะนั้นเนี่ยไอ้คนพวกนี้มันไม่เข้าใจหรอกว่าเจนัวมีค่าแค่ไหนโอ้โห มึงพิมพ์ชื่อดีกว่าถ้าจะพิมพ์ขนาดนี้นะบาโลเตลลี่นะโดยคู่นี้เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันนะพวกแกสมัยที่บาโลเตลลี่เนี่ยกับเวียร่าเล่นร่วมกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อินเตอร์มิลานลงเล่นร่วมกันเกิน 40 นัดนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะก็นะอย่างที่เห็นนั่นแหละซึ่งก่อนหน้านี้เวียร่าเคยสัมภาษณ์กับสื่อไว้ถึงเรื่องบาโลเตลลี่ไว้แบบนี้บอกว่าโอ้ยตอนที่ปัดอยู่กับไอ้น้องโอ้เนี่ยนะบางทีปัดอยากจะสวนหน้ามันเนี่ยอยากจะเอาตัวมันเนี่ยนะแขวนไว้กับตะขอเสื้อในห้องแต่งตัวด้วยซ้ำแต่มันทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะปัดไม่ใช่นักเตะอีกต่อไปมันก็มีปัญหามาตลอดทางและพอปาทริกเวียร่าโดนเด้งก็ได้เวลาของเกรียนโอออกมาซ้ำเติมตามสไตล์นะจ๊ะคนล้มอย่าข้ามให้กระโดดเหยียบซ้ำนั่นเองนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์กันแบบยิ้มกว้างๆนะจ๊ะขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะขอบคุณนะอีแขหลอดนะเอ้าเริ่มต้นสัปดาห์มันต้องยิ้มกันแบบปากบานๆเลยนะจ๊ะขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนที่ยอดเยี่ยมของพวกแกทุกคนเลยใครอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มได้เลยไม่ต้องรอปีใหม่นะเนี่ยเดือน11เนี่ยลุยกันได้เลยใครมีโปรเจกต์อะไรอยู่นะทำให้สำเร็จกันแล้วกันใครที่ผิดหวังมาขอให้ความผิดหวังเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดีแล้วก็พาพวกแกไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นกันแล้วกันเนาะใครเจอเรื่องยากๆอยู่จะได้มาใจช่วยอยู่เสมอนั่นแหละมันมาเดี๋ยวมันก็ไปนะจ๊ะเพราะนั้นเนี่ยอยู่กับมันไม่นานละยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวมันผ่านไปแล้วก็ happy เหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดี มาเว้ย